สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Dailynews Weekend นะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้พลโทพงศกรล่อชมพูท่านเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรสวัสดีครับอาจารย์โหน่งครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เชิญอาจารย์โหน่งมาครับ แฟนคลับหลายคนเขาฝากถามเกี่ยวกับเรื่องนายทหารประชาธิปไตยฉายาอาจารย์โหน่งนะแฟนคลับเขาตั้งให้
อ๋อ
เลยสงสัยว่าไอ้ที่ผ่านมานายทหารประชาธิปไตยที่ชื่อพลโทพงศกรเนี่ย ที่ไปที่มาเป็นยังไงเห็นว่า อาจารย์โหน่งเนี่ยเรียนเก่งตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ก็ พูดมันก็จะมันจะหาว่าจะเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าเป็นคนเรียนพอได้แล้วกัน
พอได้เพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์โหน่งบอกไม่ได้ที่หนึ่งได้แค่ที่สองอาจารย์ ตอนมัธยมเรียนที่ไหนฮะอาจารย์
ตอนเด็กๆเลยก็เรียนที่อัสสัมชัญธนบุรีนะครับแล้วก็ก่อนเข้าเตรียมทหารก็มาเรียน
ครับ
มัธยม3ที่ วัดดังบัว
อืม
แล้วจากนั้นก็ต่อ 4-5 ก็คือที่โรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ
ก็สอบครั้งแรกก็ติดนะฮะ
หลายคนสงสัยอาจารย์ก่อนที่จะสนใจเข้าเตรียมทหาร ตอนนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเด็กชายพงศกรหรือว่านายพงศกรตอนนั้นเนี่ย คิดอะไรถึงเข้ามาสอบที่เตรียมทหาร
โอ้ พูดคำนี้มันเป็นคำน่าอายเพื่อนพามาสอบ
อาจารย์โหน่งจริงเหรอ
<laughs> จริงเพื่อนพามาสอบเพื่อนเขาอยากจะเป็นนายเรือเขาพามาสอบก็พอดีก็ที่บ้านรู้จักกันแล้วที่บ้านเขาก็เป็นข้าราชการทั้งคู่ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะเขาก็ยินดีเลยถ้าจะมาสอบเพราะมันเข้ารับราชการ
มันยังไงฮะ ครับ อืม
คือสมัยก่อนไม่ต้องคิดอะไรมากใครสอบราชการได้ถือว่าใช้ได้
ครับ
มาก็มา ก็ลองสอบไปไม่ได้หรอกผมก็คิดว่าจะไปเข้าที่ธรรมศาสตร์เพราะว่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาเป็น เขาสายธรรมศาสตร์นะแล้วก็ใกล้บ้านเพราะอยู่บ้านอยู่ฝั่งธน คิดอยู่แค่นั้นแหละ ถ้าไม่ได้ก็ไปธรรมศาสตร์อันนี้ก็บังเอิญสอบได้ก็เลยว่ากันไป แล้วก็เป็นเรื่องแปลกพอสอบไปโรงเรียนนี้แปลก 3:30 ไม่ยอมให้กลับบ้านแล้วก็ให้ไปคลุกฝุ่นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเป็นเรื่องขำ
เอ้าอาจารย์
<laughs> อันนี้ความไม่รู้เรื่องนะความไม่รู้เรื่องจริงๆโอ้เป็นเรื่องขำมากเลย แล้วก็อ๋อตอนหลังเรารู้ว่าเป็นเรื่องอย่างนี้เอง
เอ้าอาจารย์โหน่งเดี๋ยวถามหน่อย ก่อนเข้าเตรียมทหารเนี่ยอาจารย์ไม่ทราบเหรอ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> แล้วแม่เขามาบอกทีหลังเขามาแอบดูอยู่
ครับ
ก็เห็นโดนเขาเรียกว่าสมัยก่อนเรียกปรับปรุงลักษณะทหารเรียกภาษาชาวบ้านเรียกซ่อมใช่ไหมเขาจะให้ออกผมว่าออกทำไมเราเข้ามาแล้วเรียนก็เรียนไปเถอะ
เออ
ก็เรียนได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ตอนนั้นเตรียมทหารเขาย้ายหรือยังฮะอาจารย์
ยังอยู่ที่สวนลุมใช่ไหม
อ๋ออยู่ที่สวนลุม
สวนลุมไอ้นี่เรื่องที่อยากจะบอกความเครียดแค้นนะ คือย้ายไปแล้วเนี่ยแทนจะไปใช้ในเรื่องทางราชการคุณก็ไปให้พวกเอกชนเช่า
ครับ
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ผมหลายคนนะตอนรุ่นพี่เหมือนกันเขาไม่ชอบมาก
เออ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอุตส่าห์ย้ายไปแล้วเนี่ยก็อยากให้สถานที่เคยเป็นความคิดเก่าๆยังอยู่ในสิ่งที่ดีนะครับ
อืม
พอให้เอกชนเช่าแล้วก็เช่าไม่ดีด้วยกลายเป็นเรื่องของไนท์บาซ่าเป็นเรื่องต่างใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบกันผมก็ไม่ชอบอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ครับหลายคนไม่ทันพอย้ายเตรียมทหารไปเนี่ยผมเคยเห็นรูปนะเขาก็เดินเป็นแถวกันนะไป
ครับ
แล้วตรงจุดนั้นน่ะที่เคยเป็นเตรียมทหารเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นอะไรฮะ
ก็นี่ไงไนท์บาซ่าไง ทำให้เอกชนเช่าซึ่งผมบอกเลย
อ๋อ
คือถ้าของที่เอาไปเนี่ยก็ควรให้ทหารเขาดูแลหรือไม่ก็ให้ราชการดูแล
ครับ
แต่ถ้าราชการได้รับเขาเรียกว่าได้เงินนิดหน่อย ค่าสัมปทานแล้วก็ดีใจมีความสุขแล้วก็ให้เอกชนไป ปุยปุยยำเนี่ย ไม่ชอบ
อืม
ทหารเก่าๆเขาไม่ชอบกันอันนี้คุยให้ฟังเฉย
อ่ะครับแล้วก็พอเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารพงศกร
ครับ
ต่อจปร
ครับ
จบจปรออกมาอาจารย์โหน่งประจำเป็นผู้หมวดประจำที่ไหนก่อนฮะ
ก็ ร.1300นะครับกรมทหารราบกองพันที่3กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์
ครับ
สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นหน่วยที่ มีวินัยดีที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็เรียกคอแดงแล้วใช่ไหม เป็นหน่วยที่ดีที่สุดแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาเพราะว่ามันเป็นหน่วยที่ต้องแย่งกันพอสมควร
ครับ
ไอ้ผมก็บังเอิญเรียนได้ที่ดีนิดหน่อยไม่ได้ดีมากแต่บังเอิญเลือกได้แค่นั้นเอง
อาจารย์ก็อย่างเงี้ยไม่ดีนิดหน่อยไม่ดีมากแต่เลือกได้ก่อนเพื่อน อันนั้นคือเส้นทางเห็นว่าระหว่างบูกับบุญครับอาจารย์โหน่งตอนแรกเห็นว่าเป็นสายบูตอนหลังเปลี่ยนไปเป็นสายบุญสายบูช่วยขยายความหน่อยฮะ
ก็หน่วยรบ อันนี้ก็คือหน่วยรบนั่นแหละนะครับก็ไปเรื่องออกภาคสนามอะไรต่างๆแล้วก็ไปยึดฐานเถอได้ต่างๆได้เรื่องปกติของคนสมัยนั้นเพื่อนผมเป็นหนักกว่านั้นอีกเพื่อนผมก็ไปเขาคงเขาข้ออะไรต่างๆนะครับมันก็แล้วแต่จังหวะว่าใครไปออกพื้นที่ไหนอันตรายไม่อันตรายส่วนผมก็มีเพื่อนร่วมงานก็เป็นตชดเขาไม่ใช่ตชดเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
เขาก็เสียชีวิตไป10 กว่าศพเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการโดนวางกับระเบิดตรงจุดที่เราเห็นว่าเป็นจุดอันตรายแต่ว่าไม่สามารถจะช่วยทันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่อยากพูดถึงแต่ว่าเป็นเรื่องของอุดมการณ์นะ
ครับ
คนที่มีความคิดที่ต่างกันแล้วก็มาลบกัน
อืม
เราก็ไม่ว่ากัน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไป ออกภาค ชายแดนถือว่าชายแดนแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของไปต่อสู้กับทางเวียดนามเขา แล้วก็บังเอิญว่าจากไอ้ความรู้สึกตรงนี้เนื่องจากผมไปเป็น วิทยากรการเมืองด้วยของกรมน เนี่ยเขาก็มา สอนเรื่องของการที่จะ66/23ใช่ไหม วิธีการที่จะต่อสู้คอมมิวนิสต์ก็คือเรียนรู้คอมมิวนิสต์ก่อน
ครับอาจารย์
ก็มาเรียนรู้เรื่องลัทธิมาร์กเลนินอะไรต่างๆแล้วก็ข้อดีข้อเสียประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เป็นยังไงแล้วประชาธิปไตยเนี่ย จะต่อสู้เผด็จการยังไง สิ่งที่ดีสุดในสังคมก็ต้องถามพี่จิ๋วนะครับเพราะท่านก็ให้แนวคิดไว้ตรงนั้นว่ามันต้องเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง มันจะจบปัญหาเรื่องเผด็จการ เผด็จการหนึ่งก็คือคอมมิวนิสต์
ครับ
แต่ถ้าเผด็จการสู้คอมมิวนิสต์เนี่ยเผด็จการจะแพ้คอมมิวนิสต์
อืม
แต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยทั้งคอมมิวนิสต์ทั้งเผด็จการแพ้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยในหลายสิบปีนะจนเกษียณมาแล้วก็ยังครึ่งๆกลางๆอยู่
ครับ
มันก็เลยประชาธิปไตยยังไม่ได้ประชาชนยังไม่มีความสุขอันนี้เป็นสิ่งที่ จำมาตั้งแต่สมัยนั้นนะแล้วผมก็เป็นวิทยากรการเมืองที่ไปสอนชาวบ้านเขาเป็นทหารนี่แหละ สอนเรื่องประชาธิปไตยได้แต่เป็นประชาธิปไตยแบบนำวิธีนิดหน่อยก็คือว่าประชาธิปไตยที่แบบว่าเราประชาชนมีส่วนร่วมเยอะๆ แล้วก็ต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ยังไง
ครับ
ก็มันต้องติดอาวุธด้วยนะครับต้องสอนให้เขาติดอาวุธก็ไปแต่ก่อนเขาเรียกอะไรทสปชใช่ไหมอะไรแบบนั้นนะมันก็มีนี่ก็เป็นงานการเมืองแต่มันอยู่ในกึ่งทหาร
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็ไปขยับไปนิดนึงก็คือ หลังจากที่ได้ทุนก็คือได้ทุนไปเรียนอิสราเอลมา
อ๋ออาจารย์ได้ไปเรียนที่อิสราเอลด้วยใช่ไหมตอนนั้นช่วงปีอะไรฮะอาจารย์
เรียนอิสราเอล มันก็ยุคของพลตอนนั้นเป็นพลตรีพิจิตรกุลวณิช
ครับ
ท่านพลเอกพิจิตรนะท่านก็ส่งทุนไปเป็น รุ่นที่2แต่ว่าเป็น ทุนของการเรียนเต็มรูปแบบคนแรกนะของทหารเลย มันก็เรียนเรื่องของการพัฒนาประเทศตั้งแต่ระดับประเทศลงไปถึงระดับหมู่บ้านเลย เรียนทุกระดับแล้วก็ดูงานเยอะๆหมดประมาณ7 เดือน
โอ้7 เดือนเลยเหรออาจารย์
7 เดือนก็เรียนเยอะอยู่เรียนจริงๆจังๆเลย
ครับ
แล้วก็โชคดีได้ที่1มานะครับ ทาง ท่านทูตท่านก็มาคุยกับท่านพลเอกพิจิตรว่าเด็กคุณได้ที่1นะอะไรเงี้ย ไม่รู้ได้ว่ายังไงเหมือนกันก็บังเอิญได้มา มันสิ่งที่มันก็เกิดมาก็คือว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาระบบนี้มาใช้ที่ชายแดนได้ไหมก็คือระบบที่หมู่บ้านป้องกันตัวเองชายแดนของที่เราตอนที่มีเหตุนะแต่จากนั้นมันมี
ครับ
คิดบุตรโมชาอะไรต่างๆที่เราเรื่องอิสราเอลเนี่ยนั่นหลักการเดียวกันแต่มันที่มันไปอยู่ชายแดนเลยที่มันโดนโจมตีคือนาคาวคือหมู่บ้านทหาร
ครับ
เราก็ใช้อดีตทหาร นะครับมาสร้างหมู่บ้านป้องกันตัวชายแดนที่ว่าตรงกลางเป็นบ้านของคนแต่ข้างรอบๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เข้ามาว่าถ้ารถถังเข้ามาตอนนั้นเราสู้กับเวียดนามอยู่เวียดนามเขามีรถถังเยอะมาก
ครับ
เข้ามาเนี่ยต้องวิ่งมาตกหลุมตรงไหน ใช่ไหมตกร่องตรงไหนต้นไม้บังยังไงมองออกไปเห็นมองเข้ามาไม่เห็นอะไรเงี้ยคือวิธีการที่เราปลูกไม้ผลต่างๆอันเดียวกันประชาชนก็จะมีรายได้มีอะไรต่างๆที่จะอยู่ตรงนั้นได้จริงๆแล้วที่ทำไปไกลกว่านั้นก็คือเรื่องของระบบการต่อสู้เบ็ดเสร็จซึ่งกลายเป็นหลักนิยมของกองทัพบกมาจนปัจจุบันนี้สมัยนั้นก็เกิดจากพลเอกพิจิตรนั่นแหละนะครับแต่ว่าที่เราคิดกันมาเด็กๆเนี่ยผมก็ตอนนั้นแค่ละเอกนั่นเอง
อืม อืม ครับ
เรามีฟุตบอล total football เคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลยครับอาจารย์เป็นไงครับ
ของไอ้ ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะ
ครับ
คือทุกตำแหน่งเนี่ยแต่ก่อนเขาจะแยกกันกองหน้ากองกลางกองหลังทำหน้าที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ total football เนี่ยกองหลังก็ยิงได้แต่จะปัจจุบันเนี่ยกองกลางก็ยิงกองหลังก็ยิงได้หมดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็กองหน้าวิ่งกลับมาก็มาช่วยกองหลังได้ total football คือทุกคนเล่นทุกตำแหน่งได้ ไอ้ความคิดแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งประชาชน กำลังกึ่งทหารคือทหารพรานตชดแล้วก็กำลังหลักเนี่ยต้องทำงานร่วมกันได้ไอ้ที่ผมไปฝึกเนี่ยนะพูดง่ายๆก็ง่ายๆเลยว่าประชาชนเนี่ยเขาจะรู้ลึกเข้าไป 30-40 กิโลในพื้นที่ของข้าศึก
อืม
ในขณะที่ฐานเราเนี่ยอย่างมากก็2กล้อง
ครับอาจารย์
สมัยก่อนไม่มีดาวเทียมอะไรเท่าไหร่หรอกแค่2กล้องนิดเดียวแต่ชาวบ้านเขารู้อ้าวแต่งั้นก็แค่ไปบอกเขาว่าเห็นอะไรที่หน้าตาอย่างเงี้ยไหมเช่นถังน้ำมันเช่นกระสุนอะไรเงี้ยคุณ แค่ไปบอกเขาเขาก็จะมาบอกเราว่าไอ้นี่ผมเคยเห็นตรงไหนเราก็จะคำนวณได้เลยว่าด้านการข่าวว่าข้าศึกเนี่ยพร้อมจะบุกเราไหมคิดง่ายๆนะครับหรือว่า
ครับ
ไอ้ที่ชัดไปก่อนนั้นก็คือว่าประชาชนก็รู้ว่าตรงไหนมันชื่ออะไรเช่นสะพานหรือว่าต้นนู้นต้นนี้เนี่ยแล้วก็สิ่งที่ประชาชนรู้เนี่ยไปให้กับปืนใหญ่
ครับอาจารย์
ปืนใหญ่อยู่ข้างหลังถ้าเกิดข้าศึกมาอยู่ตรงนี้เขาก็เพียงแต่บอกมาซึ่งสมัยนั้นจะมีการติดต่อกับเราประชาชน กำลังทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเชื่อมด้วยระบบการติดต่อสื่อสารยิงปืนใหญ่สายได้เลยโดยไม่ต้องมาบอกว่าซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ไม่ต้อง
ครับ
ใช้ความจำของประชาชนนะช่วยนี่คือวิธีการก็คือปูพื้นทั้งหมดเลยว่าโอเคหมู่บ้านป้องกันตัวเองเป็นวงกลมเรียบร้อยแต่ระหว่างนั้นเนี่ยปูเป็นตารางเลยว่าเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ไปฝึกกับชาวบ้านเขา ก็ทำให้มันเกิดความเชื่อมโยงกันหรืออย่างน้อยสุดเนี่ยได้มีการติดต่อกันชาวบ้านไม่รู้สึกว่าทหารอยู่ไกลหรือทหารคิดว่าชาวบ้านคือชาวบ้านไม่ใช่ ทุกคนต้องร่วมกันเพื่อเป็นระบบต่อสู้เป็นเสร็จซึ่งจะพัฒนาถึงการระดมสรรพกำลังในปัจจุบันนี้ว่าทั้งภาคเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปช่วยทำการรบได้ไงเมื่อเกิดเหตุจริงๆเหมือนกับที่ยูเครนอ่ะ
ครับอาจารย์
ไอ้บริษัทต่างๆเขาก็สร้างโดรนอะไรต่างๆใช่ไหมมาช่วยกองทัพว่าจะรบยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมีความเข้าใจกันระหว่างกองทัพและประชาชน
นี่คือหนึ่งอาจารย์โหน่งก็คือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาวางระบบเกี่ยวกับบ้านเรา
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับถึงว่าไม่ใช่ตัวใหญ่นะเพราะตอนนั้นตัวใหญ่ก็ต้อง พลเอกพิจิตรใช่ไหม
ครับ
ท่านเป็นผู้นำนะครับผมก็เป็น ว่าไอ้มุกเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยก็มาใช้หรืออย่างตอนนั้นมันจะมีเรื่องที่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับอาจารย์
ซึ่งผมก็เอาเด็กเอาเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเข้าไปสอนชาวบ้านแล้วก็บอกว่า มีผมเป็นคนวิ่งถ่ายวิดีโอด้วยนะแล้วก็ทำให้ก่อนวิดีโอเป็นเรื่องใหญ่มากเอาวิดีโอแล้วเอาทีวีไปตั้งในชาวบ้านมองกันทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็ดูกันทั่วหมด หัวหน้ากิ่งอำเภอตรงนั้นเนี่ยนะเขาก็บอกผมไม่เคยเข้าไปเลย
ครับอาจารย์
ไอ้ผมได้เข้าไปเรื่อยเชื่อนะแต่สิ่งมันได้คือชาวบ้านก็เห็นอ๋อเด็กเมืองกรุงก็เป็นอย่างนี้เองเหรอเขามีอาหารเราก็มีเรื่องพูดโภชนาการก็คือขาดอาหารขาดสารอาหารบางอย่างก็มีการมาสอนการทำอาหารแล้วก็มีการสอนเรื่องจะเลี้ยงเด็กยังไงสุดท้ายก็ตั้งเป็นศูนย์แล้วให้ภาคพลเรือนเข้ามาสอน
อืม
พอตั้งศูนย์เด็กเล็กปั๊บเนี่ยพวกพี่ๆก็มาถามว่าน้องทำอะไรเนี่ยเอาให้มันทหารมาเลี้ยงเด็กได้ยังไงเราต้องรบสิอะไรเฮ้ยพี่ถ้าเด็กเราไม่เก่งเราจะสู้เขาได้ไงเพราะเวียดนามเขาเตรียมอะไรต่างไว้ยังไงบ้างนะ
ครับ
เราต้องสู้ให้ได้เดี๋ยวนี้ก็เลยมีไอ้หน่วยทหารมีศูนย์เด็กเล็กเต็มไปหมดเลย
อืม
มันเกิดจากตรงนี้มันกระจายออกไปซึ่งก็ได้ประโยชน์กับทหารแล้วนะแต่ว่าในชายแดนก็ได้ประโยชน์ไปแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือระบบการต่อสู้พิเศษคือทุกคนไม่ได้มองว่าเรื่องทหารคือทหารประชาชนคือประชาชนไม่ใช่ทุกส่วนเกี่ยวข้องการรบกับการป้องกันประเทศหมด
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่ทำในช่วงที่สายบู
ครับ
<laughs> สายบูนะครับแล้วก็จนทำถึงพันตรีแล้วนะครับ จริงๆมันมีเรื่องตอนฝึกด้วยเพราะว่าเรื่องแปลกๆนะเวลาตอนฝึกทหารที่อยู่ที่หน่วยที่โรงเรียนสามเนี่ย เรื่องขำๆก็คือผู้พันก็มาถามว่าน้องเนี่ยมีการ แข่งขันยิงปืนของกองพลต้องแข่งกันหมดเลยนะคิดว่าจะได้เท่าไหร่ ผมก็บอกเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงกดคือคิดเลข คือเลขคือ sharp programmable คือมันคำนวณได้
ครับ
แล้วก็คำนวณบอกว่าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้ามันจะได้ 83.0 ถึง 84.0 แถวๆนั้นผลออกมาคือได้คะแนน 83.5 ได้ที่หนึ่ง
อืม
ทำไมคำนวณได้เพราะว่าแต่ละคนในแต่ละท่ายิงเนี่ยมันจะมีกราฟของมัน
ครับ
เราเพียงแต่พลอตกราฟในแต่ละคะแนนของแต่ละคนมันจะออกมาเป็นภาพใหญ่ว่าเส้นมันเป็นยังไง
อืม
พอเส้นเป็นไงปั๊บเราก็รู้ว่าเส้นนี้มันสมมติว่าพูดง่ายคือถ้ายิงไปแล้วเนี่ยมันลาบแล้วมันไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์
เราไม่ต้องยิงกระสุนที่มีนะไปใช้ในสิ่งที่มันชันกว่าอันนี้หลักของหลักธุรกิจเลย
ครับ
นี่คำนวณเรียกว่า regression ในการคำนวณกระทดถอย คำนวณได้แล้วก็บอกไปได้ล่วงหน้าโอ้โหเขาดีใจมากผู้พัน
อืม
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่เล็กๆน้อยๆก่อนไอ้ที่เราทำแปลกๆอยู่ในตอนเด็กๆพอผ่านจุดตอนนั้นเป็นร้อยเอกเนาะ
ครับอาจารย์
แต่แล้วก็ทำมาจนกระทั่งมันจบแล้วเนี่ยก็ เป็นพันโทก็บังเอิญก็เนื่องจากเราทำงานประเภทนี้มา ใช่ไหมเรื่องการดูแลอะไรต่างๆก็เลยลงที่ตอนนั้นกองทัพเขาก็แต่งตั้งเป็นผู้พันพัฒนา ไอ้ตอนแต่งตั้งเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์ไม่มีใครรู้จักกองพันพัฒนาคืออะไรผมก็เป็นคนเขียนอัตราการจัดคือว่ามันควรจะต้องมีอะไร
อืม
เป็นคนออกแบบให้เขาอะ
ครับ
นะแล้วก็สร้างเข้าไป เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปยังไม่รู้นะแต่สมัยก่อนนั้นมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ได้รับการยอมรับจากกองทัพบก นั่นก็คือระดับพันโทเสร็จแล้วพอพันเอกเนี่ยก็ย้ายออกมาไปอยู่ที่ อยู่กับผู้บัญชานะพูดง่ายๆนะครับก็อยู่กับหน่วยระดับกองทัพบก ทำงานกับคนที่เก่งที่สุดในสมัยนั้นคนหนึ่งก็คือแต่นี้เป็นพลเอกแล้วพลเอกบัญชรจวันสิงห์
อ่า
ใครๆก็ต้องรู้จักใครๆก็ต้องรู้จัก
ผมเห็นแกเปิดเพจอยู่แล้วก็มาเล่าเรื่องต่างๆเขียนหนังสือ
เล่าเรื่องเรามีหนังสือเรื่องในร้อยสายดาวอะไรต่างๆเนี่ยแต่สมัยนั้นเป็นคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งนะครับก็ไปทำงานกับท่านอยู่นะครับแล้วก็โอเคมันก็ได้จัดการเรื่องของการเปลี่ยนภาพของกองทัพสมัยนั้นหลังจากพฤษภาธมิฬเนี่ยมันหมดแล้วทุกอย่างใช่ไหม
ครับ ครับอาจารย์
ผมนี่ก็เป็นคนที่ไปเขียน เรียกว่าแผนงานให้กองทัพบกเนี่ยเปลี่ยนความคิดทั้งหมด ในเรื่องของการที่จะ คือแต่ก่อนทหารเนี่ยจะดุอะพูดง่ายๆ แล้วคุณก็ทำอะไรที่ไม่ได้สนใจประชาชนเลยบอกไม่ได้ต้องเปลี่ยน ก็มีหลายอย่างที่ไปทำก็คือ มีโพลนะครับโพลนี้ก็ พูดง่ายโพลศูนย์ดุสิตเนี่ยก็เกิดจากเงินของกองทัพบก
อ่า
นะฮะแล้วก็โพลของเราเองก็คือโทรศัพท์จากการสุ่มเข้าไปนะครับเพื่อจะเช็คว่ามันจะตรงกันไหมอะไรต่างๆหรือว่า
ครับ
เรื่องของการไปสำรวจเอาความคิดของประชาชนมาแล้วก็ ถามเขาว่าอย่างเงี้ยอาวุธต่างๆเหล่านี้เราควรจะมีหรือไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นข้อเสนอให้กองทัพบก
ครับ
เพื่อเขาจะรู้ว่าประชาชนเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร และประชาชนก็จะไปตามนี้หรือมีเรื่องแปลกๆที่เราจะเห็นเช่นพาไปเที่ยวหน่วยทหารนะหรือว่าจะมีทหารออกมาทำในเรื่องของ
อืม
จัดรายการพวกแต่ก่อนมีชิงร้อยชิงล้านอะไรประเภทนั้นนะ
ฮะ
แล้วก็ให้ทหารเข้าไปลองเล่นดูให้ความรู้สึกว่าทหารไม่ใช่สิ่งน่ากลัว
ครับ
ทหารก็คือประชาชนธรรมดาอะไรแต่นี่คือสิ่งที่สร้างความใกล้ชิดระหว่างทหารประชาชนแล้วให้ผู้บัญชาเนี่ยอ่อนลง อันนี้เป็นการบีบผู้บัญชาในตัวนะให้เขาอ่อนลงเขามองประชาชนเนี่ยเป็นมิตรกันเป็นอะไรต่างกันสมัยท่านพลเอกวิมลวงศ์มานิตที่ว่านี้นะครับท่านก็ให้โอกาสไปแต่มาช่วงหลังๆนี้ก็
ครับ อืม
พอจะมีการอยากได้ยึดอำนาจก็เสียหายไป มันก็น่าเสียดายแต่ก็ทิ้งไปไม่เป็นไรช่างมัน
ครับอาจารย์ อืม
หลังจากนั้นก็บังเอิญหลังจากนั้นนิดเดียวก็ไป ตอนพันเอกพิเศษก็ได้รับความกรุณาจาก พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ
อืมบิ๊กจิ๋ว
ก็เหมือน ก็โดดจากท่านพลเอกพิจิตรมาสักพักหนึ่งอ่ะก็ไปพี่จิ๋วเนี่ยจะเริ่มมีการเมืองเข้ามาแล้ว
ครับ
ท่านก็ไปเป็นฝ่ายการเมืองแล้วล่ะเราก็ไปข้อเสนอแปลกๆก็มีขำๆนะครับเช่น ให้นายพลหญิง ทำไมต้องให้นายพลหญิงเพราะว่านายพลผู้หญิงแต่ก่อนก็ได้แค่พันเอกธรรมดาพันเอกพิเศษ
อ่ะเต็มที่นะพันเอกพิเศษ
ไม่เกินกว่านั้นเราบอกว่าคุณก็ให้แค่ให้นายพลหญิงก็บ้างเพราะว่า เฉพาะวิชาชีพที่เป็นนายพลนะไอ้ของผู้หญิงนะอย่าเช่นว่าจะเป็นหน่วยรบเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเป็นทหารที่ผมจะฝึกเนี่ยนะไอ้ปฏิรูปกองทัพเนี่ยนะผู้หญิงเป็นได้หมด
ครับ
แต่นี้มันไม่ต้องพูดถึงแต่อันนี้เป็นวิธีการที่จะทำให้มีนายพลหญิงรู้สึกว่าความเท่าเทียมกันในวิชาชีพของเขาหัวหน้าพยาบาลเนี่ยเป็นได้
อืม
สมัยนั้นก็ผบ.ทบ.ท่านจำชื่อท่านไม่ได้แล้วภรรยาท่านเป็นหัวหน้าพยาบาลอยู่พอดี
ครับ
ยิ้มเลยบอกได้ละให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะขำๆอันนี้ก็โอเคมันก็เป็นสิ่งหรือมีเรื่องอีกหลายเรื่องเช่น เรื่องของการรับนักเรียนนายร้อยที่เป็นผู้หญิง ซึ่งก็ได้ประโยชน์ของตำรวจนะเพราะมันมีการสืบสวนสอบสวนแล้วนี่เขาเพิ่งยกเลิกไปเพราะว่าอาจจะกลับมาผู้ชายเป็นใหญ่อีกรอบนึงแต่เวลาที่จะสืบสวนเรื่องคดีครอบครัวผู้หญิงถูกข่มขืนนี่คุณจะไปคุยยังไงถ้าไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันได้ประโยชน์ผมเชื่อว่าเรื่องนี้อาจจะได้กลับมา มันจะมีหลายเรื่องนะครับหลายหลายเรื่องทีเดียวแหละเรื่องระบบของกองทัพจะเข้มแข็งยังไง มันมีเยอะแต่ว่าเอาเฉพาะที่เห็นออกมาเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องแบบนี้
ครับ อืม
แล้วท่านก็กรุณาดูแลผมให้ท่านเป็นนายพลตอนอายุ 46 นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหม
ครับ
ก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมันจะมีเรื่องแปลกๆก็คือเรื่องของ อันนี้จะพูดได้ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางใต้ซึ่งเปลี่ยนเอาทหารออกใช่ไหมแล้วก็มีเอาตำรวจไปรับผิดชอบโดยทันกระทันหันเนี่ยผมก็ทำหนังสือเรียนไปที่พลเอกชวลิตบอกว่ายังไงต้องบอกรัฐบาล อย่าทำอย่างนี้เลยเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดการก่อการร้ายขึ้นเหมือนสมัยก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ย
อืม อืม
มันเกิดทุกวันนี้เพราะมันไปผิดจังหวะ
ครับ
บางอย่างซึ่งพูดไปก็ไม่ดีแต่ว่าคุณมองไม่ออก
อืม
แล้วหลังจากนั้นมีการปล้นปืนเลยใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ว่ากันแต่นี่ก็คือสิ่งที่ได้ทำตอนเป็นนายพล และที่มันไกลกว่านั้นอีกก็หลังจากจบงานในพลได้แล้วผมก็อยู่ว่างเนี่ย พออยู่ว่างก็มีปัญหาเรื่องเสื้อแดงอะไรต่างใช่ไหม
ครับ
เราก็ไปเป็นดีเจ
อันนี้แหละอาจารย์โหน่ง
ดีเจจัดวิทยุ
หลายคนไม่รู้ นายพลไปเป็นดีเจ
ดีเจจัด
มันยังไงอาจารย์
วิทยุชุมชน
ตอนนั้นมีชุมนุมเสื้อแดงอยู่
ใช่ใช่
นปชประมาณช่วงน่าจะปี53หรือเปล่าฮะอาจารย์
คือมันเริ่มจากการโดนปราบไปรอบหนึ่งก่อน
ครับ
เราก็รู้ว่าเอ๊ะมันไม่ถูกแล้วเราก็พูดว่าวิธีการจะสู้เนี่ย สู้ยังไงให้ประชาชนปลอดภัย
อืม
สู้ยังไงให้ประชาชนเนี่ยชนะด้วยและปลอดภัยด้วยทำวิธีการง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องไม่ให้ทหารมาปิดล้อมครบรอบเหมือนกับที่เราดูในยูเครนอ่ะ
ครับ
อย่าปิดล้อมครบรอบถ้าปิดล้อมครบรอบปั๊บเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้คุณโดนทนทำลาย เราก็ต้องมาสร้างเครื่องกีดขวางนู่นนี่นั่นสิถ้าเขาเข้ามาหน้ากระดานเยอะแล้วก็บีบให้มันเหลือเล็กเข้าไปไล่ที่มัน เข้ามาตลบหลังไปชั้นๆเนี่ยเคยได้ยินคำว่าสมชั้นนะ ไอ้นั่นนะผมทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ที่ผมบอกไปนะเขาเอาไปใช้กันนะแล้วก็ไปแพร่กระจายผมว่า ถ้าเขาเข้าใจนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ผมถึงขนาดมีเต็นท์ของตัวเองนะเป็นชื่อเต็นท์ของผมแต่เป็นชื่ออื่นนะชื่อไม่ใช่ชื่อตัวผมหรอกประชาชนก็ทำตามเป็นเต็นท์เขาเองจากรายการที่ผมจัด
ครับ อืมอาจารย์โหน่งพอจะบอกได้ไหมหรือว่าจะต้องเก็บไว้เป็นความลับฉายาดีเจนายพล
<laughs> นี่มันนานแล้วเนี่ยมันหมดอายุความแล้ว
<laughs> อาจารย์
ตอนนั้นใช้คำว่าคลองบางหลวง
ฉายาคือ
คลองบางหลวง
สมมติว่าถ้าเกิดมีโฟนอินเข้ามาหาไหมครับตอนนั้น
มีเยอะ
แล้วเขาเรียกอาจารย์ว่า
คลองบางหลวง
คุณคลองบางหลวง
ใช่
ผมอยากจะถามคุณว่าอย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์
มีเรื่องขำมีรุ่นพี่มาเข้ามาที่สถานีนะ อุ้ยพลเอกนี่ว่า ยุ่งเลยสิเขาจำผมไม่ได้ เขาจำไม่ได้ก็บอกน้องเนี่ยโอ้โหพูดเรื่องการสู้ทหารได้ดีมากเลย
อืม
เราจะป้องกันประชาชนยังไงไอ้นี่เขาเป็นทหารนะพลเอกนะ
ครับ
แล้วนั่งขำเขาก็ผมตัวแข็งเลยผมก็ไม่ไหวแล้วทำไมมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวจับผมได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งพยายามหลบอยู่ผมจะหลบหมดนะ มีงานมีเสียลงเสียแดงผมไม่ไปยุ่งแต่ผมจะบอกผ่านพวกเสื้อแดงไปว่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ควรจะทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างสลันเนี่ย
ครับ
ก็คือช่วงนั้นมันมีที่จัดที่สนามหลวงเนี่ยเขาเปิดเผยกันไปซึ่งมันโดนไอ้ sniper ได้
ครับอาจารย์
บอกคุณต้องกันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆแล้วก็น่าเสียดายที่ว่าเสือแดงแบบพี่แดงเนี่ยแก ประมาท ไปยืนในจุดที่อันตรายแล้วแกเป็นคนเปิด
อืม ครับ
นี่คุณขยับนิดเดียวโดนหลอกนิดเดียวขยับตัวจากมุมมืดปั๊บเนี่ยโดนยิงเลย
อืม
ซึ่งอันตรายมากแล้วที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้วว่า รอบผมมีสองรอบใช่ไหมปี2003ผมบอก รอบเนี้ยเขาฆ่าคุณแน่
อืม
คุณต้องระวัง เพราะผมเป็นหาผมรู้อะไรเป็นอะไร
แสดงว่าอาจารย์เคยคุยกับเสแดงก่อนเกิดเรื่อง
ไม่ส่งผมไม่แตะต้องไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร
อ๋อ อ๋อมันก็คือไม่ฝากคนอื่นไปบอกหรือว่าไงฮะ
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นผมไม่ใครที่ว่าแสดงอันตรายมาก
เออ ครับ
อันตรายมากเพราะว่าเขาไปประกบปั๊บแล้วแกจำได้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวยุ่งเลยทีนี้มีคนรู้อันตราย
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นก็ยังรับราชการอยู่
อ่ะแต่ตอนนั้นอาจารย์รับราชการอยู่ด้วยเป็นนายพลอยู่ด้วย
จัดรายการต่อสู้ต่อต้านรัฐบาลด้วย
ก็นี่ไอ้นี่คือหนึ่งในต้นกำเนิดคำว่าทหารแตงโมหรือเปล่าครับอาจารย์
เอาไปทานแตงโมมีอยู่แล้วเยอะแยะไป เดินมาก็เจอเพื่อนอยู่บอกมาทำร้ายอ๋อมาเดินเล่น <laughs> เจอเพื่อนเจอรุ่นน้องเจออะไรเยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อแต่ว่าก็เจอเพื่อน อืม แล้วช่วงชีวิตที่จัดรายการวิทยุตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่สลายเสื้อแดงไปแล้วอาจารย์ยังคล่องแวะกับ
ไม่ละไม่ละเพราะว่ามันจบแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งแล้วเราก็จะเข้าของ
ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วล่ะ
อืม
ก็เลยก็ปล่อยไป
ครับ
แต่ว่าเราเสียดายอยู่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะเสียผมบอกชัดเจนว่า อย่าไปยึดที่ศูนย์กลางไอ้ที่เวทีอ่ะอันตรายคุณต้องอยู่ข้างนอก
ครับ
ประชาชนอยู่ข้างนอกแล้วคอยตลบหลังเนี่ยปลอดภัยที่สุด
อืม
แต่เนื่องจากว่าไม่รู้ทำอะไรก็ตอนนั้นคงจะปัดป่วนมันก็เรียกไปตรงกลางคุณก็เสร็จเลยคุณก็โดนปิดล้อมแล้วก็เกิดอันตรายซึ่งเราไม่พูดต่อ
ครับ อืม ครับไอ้นั่นก็ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วอาจารย์หลังจากเสื้อแดงแต่คำถามสำคัญคือฉายานายทหารประชาธิปไตย หลุดเข้ามาในวังวนของสนามการเมืองได้ยังไงฮะ
ก็เนี่ยแหละเพราะว่าคนเขาฟังดีเจวิทยุอยู่ เขารู้เขาได้ยินเสียงผมอยู่เขาก็ไปกระซิบอะไรก็ไม่รู้กับทางธนาธรกับทางปิยบุตรแต่ของผมเนี่ยยังมีฉายาหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องบอกก็แล้วกันฉายาเนี่ยจะเขียนอยู่ในเวทีของการต่อสู้ทางการเมือง
ครับ
แล้วก็โต้กันทางการเมืองค่อนข้างหนักนะครับ
อืม
แล้วก็คล้ายๆว่าอาจารย์ปิยบุตรแกก็จะ แล้วผมก็มี Facebook แล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้พูดหนักนั้นแต่ก็จะรู้แล้วว่าอะไรเป็นไรเนี่ยว่าเป็นคนยังไงเขาก็เห็นเอ๊ะ ประธานคนนี้นี่มันพูดไปเหมือนชาวบ้านขณะเดียวกันก็มีอีกสายหนึ่งซึ่งเป็นสายพวกใต้ดินนะพวกแสดงใต้ดินเนี่ยเขาบอกคนนี้ใช่ คนนี้คือคนใช่
อืม
เขาก็เลยมาทับถามก็โอเคก็มาเข้าทำการเมือง
เห็นว่าคิดแค่5 วินาทีจริงๆเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะให้ไปรูปกองทัพไปเป็นผู้คำที่ใช้ได้ละจบ
อืม
เพราะเราอยากจะเปลี่ยนกองทัพให้เป็นกองทัพที่รับใช้ประชาชนเป็นกองทัพที่ประชาชนเนี่ย รู้สึกรักอ่ะคุณเห็นไอ้ทหารอเมริกันไหมลงเครื่องบินมาทุกคนไปกอดอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ญาติด้วยนะไปกอด เพราะรักมากอ่ะเพราะช่วยคุณช่วยประเทศชาติไว้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องการอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเห็นทหารแล้ววิ่งหนีไม่ควรไม่ควร
ครับ อืม อาจารย์โหน่งเล่าให้ฟังได้ไหมก่อนวินาทีที่จะตกปากรับคำกับคุณธนาธรเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณธนาธรเนี่ยมากับใครแล้วก็พูดอะไรกับอาจารย์
ก็มากับคุณต่อมอ่ะ
คุณต๋อมคือคุณชัยธวัฒน์
แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงนะ
ฮะ
ตอนนั้นคือมาพูดว่าพรรคเขาเป็นยังไง
อ๋อก็คือมา present พรรคอนาคตใหม่
แล้วเสร็จแล้วก็ให้ปิยบุตรติดต่อมาคุณจาปิยบุตรติดต่อมาแล้วไปเจออีกทีหนึ่งนั่นแหละอันนั้นคือตกลง
อืม อาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ป๊อกพูดปุ๊บอาจารย์โหน่งก็
ก็ถือว่าอาจารย์คือเราฟังแล้วเขาเป็นพรรคเป็นยังไงไอ้พรรคที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยนะโอเคแล้วก็
say yes เลย อืม ครับ
ปิยบุตรก็ชวนเพราะในทั้งที่เป็น เป็นสายแบบว่าเป็นวิชาการเป็นความคิดที่ว่าจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญความคิดที่จะป้องกันการรัฐประหารยังไงแนวคิดต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ครับ
เราเห็นอยู่แล้วว่าทำยังไงเรา ก็มีเรื่องนิติราษฎร์ด้วยสมัยนั้นใช่ไหม
อืม
เราก็เห็นว่ามันต้องเล่นทางนี้มันถึงจะจบเรื่องการรัฐประหาร
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์โหน่งก็เข้ามาเป็นรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ครับ
นะครับจนถึงว่าโดนเว้นวรรคทางการเมืองอาจารย์โหน่งเจอ การเล่นเกมการเมืองอย่างนี้อาจารย์โหน่งเข็ดไหม
ก็เมื่อวานนั้นก็ไปที่บางซื่อก็มีสสไปจัดรายการอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เชิญผมไป ก็มีคน มาพูดว่า ก็จะโดนยุบแล้วไงก้าวไกลใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเราก็ต้องเดินกันต่อไปผมก็เลยไปคุยกับเขา
ครับ
บอกผมเนี่ยโดนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ยังเดินอยู่เรื่องปฏิรูปกองทัพไง
อืม
แล้วผมก็ยังมาช่วยก็อยู่ช่วยหาเสียงอะไรต่างๆนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่า ไอ้นี่มันเป็นการเดินทางกันเพื่อร่วมงาน
ครับ
เพื่อร่วมทางซึ่งผมจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้สมมติว่าทำเรื่องปฏิรูปกองทัพเรียบร้อยนะไปคุยกันเรื่องของกองทัพไปแก้ปัญหาอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดเนี่ยที่กองทัพเขารับไปแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่เล่นการเมืองเลยก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันจบแล้วไงงานผมจบแล้วประเทศชาติมันมีความมั่นคงแล้ว
อืม
แล้วทหารจะไม่คิดจะยึดอำนาจต่อไปอาจจะอยากแต่มันจะยากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งลำบากแล้วตรงนั้นเนี่ยประเทศชาติจะเจริญแล้วคุณจะมาอ้างทหารอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อที่จะ
อืม
ไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆกระทั่งทำไม่ได้
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยประชาชนจะชนะ
อาจารย์โหน่งช่วงสุดท้ายครับไอ้หลักคิดในการใช้ชีวิตของอาจารย์โหน่งเนี่ยที่เป็นนักสู้ตลอดเวลาเนี่ย อาจารย์ยึดหลักอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทุกวันเนี้ย
คือเราเห็นว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็อยากที่จะเปลี่ยนมัน มี
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเองเหมือนคนที่เขาไปสู้พวกเสื้อแดงอะไรต่างๆเห็นความไม่เป็นธรรมไงเขาอยากได้ความเป็นธรรมแต่บังเอิญว่าผมเนี่ยมันมองเห็นว่า ไอ้คิดแค่เนี้ยมันยังไม่พอหรอกมันต้องไปข้างใน ไปแก้ข้างในตรงต้นทางเหมือนกับที่เราชอบแก้ปลายทางอ่ะเช่นว่าเห็นว่าขบวนการยุติธรรมไม่ดีแล้วไปนั่งด่าศาลถึงไม่ใช่คุณต้องไปข้างในไปข้างหลังไปดูซิว่าใครที่ไปแอบอ้างหรือว่า
อืม
ก้อนไหนหรือเครื่องมือไหนหรือกฎหมายตัวไหนที่ทำให้เขาทำได้เช่นตัวอย่างยึดอำนาจได้นะเพราะว่าทางศาลเนี่ยยังตีความว่ายึดอำนาจเป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์ใช่ป่ะ
ครับ
คุณก็ไปแก้รัฐธรรมนูญตรงนั้นดิ
อืม
อันนี้คือแก้โครงสร้างรัฐธรรมนูญโครงสร้างทั้งทุกอย่างอยู่ในรัฐธรรมนูญถ้าคุณแก้นี้ได้คลิกปั๊บเนี่ยตอนนี้ใครยึดนั้นปั๊บเข้าคุกเลย
ครับ
ต้องคิดแก้แบบนั้นแต่ถ้ามานั่งด่านั่งว่าทำไมถึงศาลถึงได้จับทำไมศาลถึงได้แก้เขาทำตามกฎหมายที่เขาบังคับไว้ไงไอ้ตัวต้นทางมาจากรัฐธรรมนูญแล้วกลายเป็นกฎหมายแล้วกฎหมายก็มีคนเอามาใช้งาน
อืม ครับ
เราก็ต้องไปแก้ตรงต้นทางให้จบผมชอบแก้ตรงต้นทางไม่ชอบแก้ปลายทางมันเหนื่อย
อืม
มันแก้ไม่จบ
วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆกับอาจารย์โหน่งนะครับทั้งเส้นทางในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการวิธีการมองการแก้ปัญหาต่างๆนะครับวันนี้ทางรายการ
ยินดีครับยินดี
Dailynews Weekend ขอบคุณอาจารย์โหน่งมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
วันนี้รายการเวลาหมดนะครับผมกับอาจารย์โหน่งลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์โหน่งลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ